สวัสดีครับผม สบายสบายสไตล์เราครับ กิจกรรมล้มยักษ์รับป่อง ถ้าไม่ล้มยักษ์ก็ยักษ์ล้มครับผม อย่ายิ้มให้ยักษ์ เพราะว่ายักษ์จะยิ้มยิ้มแฮ่อะไรวะ <laughs> โอเคครับ กิจกรรมนี้เนาะ เสียงมันดังไปปะวะ ช่วยกันล้มยักษ์รับคูปอง limited สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น นะครับผม ต้องบอกว่า หนึ่งหมื่น นี่ไม่ใช่ได้ทุกคนนะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายรายละเอียดให้ฟังว่าทำยังไงเราจะได้บ้างไปดูกันครับผม กิจกรรมนี้เริ่มต้นวันที่ สี่ เดือน สิบสอง หมดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ครับผม ก็เดือนนี้ฮะ เดือนธันวาคือเดือน สิบสอง ครับผม น้ำคะนองเต็มตลิ่ง แฮ่ไม่ใช่แล้วเนี่ยพี่คิดอยู่เหมือนกันว่าว่า skin มาลอดจะเป็น skin ยักษ์ใช่ป่ะ skin ทศกัณฐ์น่าจะทำ skin ลิงเป็น skin หนุมานนะว่าไหมน่าจะดีนะเออทำเป็นวูคองเป็นของจีน แต่ถ้าเป็น skin ไทยก็ skin ลิงหนุมานนี่น่าจะดีนะเออน่าจะมีคนเล่นเยอะนะเท่ดี แต่หนุมานมันไม่ได้ถือกระบองอะไรมันถืออะไรนะ ถือเขาเรียกว่าอะไรนะตีตีตีศูนย์ป่ะอ่ะไม่ใช่ตีศูนย์นะมันโพไซดอน <laughs> ตีเพชรเหรอเอออ่ะมาดูกัน ก็วันที่สี่หมดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวานะครับ กดเข้าไปดูปึ๊บเออ เงียบหูหน่อยเว้ย นี่ ต้องบอกว่าคนที่จะทำกิจกรรมนี้นะ กดเข้ามาก่อนนะ พี่ test ละ พี่ test หมดละ พี่ test ระบบละ คือกะว่าเออ เดี๋ยวกูเล่นแล้วค่อยกดเข้ามาไว้ได้ของอะไรอย่างงี้ ได้รอบ ไม่ได้นะจ๊ะ ต้องกดเข้ามาหน้ากิจกรรมก่อนนะ กดยืนยงยืนยันให้เสร็จก่อน แต่ ไอ ดี เนี้ยพี่กดไปแล้ว ตอนแรกลองเล่น rank ดูเฮ้ยมัน เอ๊ะ ขึ้นเปล่าวะ พอลองเล่นแป๊บหนึ่งเออมันไม่ขึ้น พอมาเล่นห้าต่อห้าขึ้น สรุปว่ามันขึ้นทั้งเล่นลง rank แล้วก็เล่นทั้งธรรมดาเนาะ แล้วมันเหมือนว่ามันจะไม่มีรอบจำกัดด้วยนะเนี่ย เนี่ย คือจำนวนตีติด critical นะน้อง มันขึ้นมาสี่ครั้ง คือเนี่ย พี่ไปเล่นจัดอันดับมาสองครั้ง เล่นธรรมดาสองครั้ง มันก็เลยขึ้น ไม่รู้ว่ามันจะสูงสุดได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอแว่นอันนี้ก่อน มองไม่ค่อยเห็น กิจกรรมนี้ง่ายๆเลย คือเรามาช่วยกันตีเนาะ ตอนนี้ อันดับของเราตกลงไปแล้ว อันดับมีขึ้นมีลงครับผม ต้องเข้ามาเล่นแล้วก็เข้ามาสุ่มเรื่อยๆ ว่าเราจะโจมตีไปเท่าไหร่นี่มันขึ้นอยู่นะ อ่านรายละเอียดให้ฟัง อ้าว อ้าว ไม่ใช่วะ นี่ไม่ใช่รายละเอียด <laughs> รายละเอียดอยู่ตรงนี้ เนี่ยเขาบอกว่าวัตถุประสงค์ของ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดรูไมค์พี่ไม่ได้ใช้ อันนี้พี่ไม่ได้ใช้หูฟังนะ ใช้ใช้พูดสด รู้สึกว่าพูดสดจากโทรศัพท์จะเสียงดีกว่าใช้หูฟัง เออเอาใหม่ใหม่ จริงๆแล้วสรุปง่ายๆก็คือแบบ กิจกรรมนี้ต้องช่วยกันเนี่ยช่วยกันตีจนเลือดยักษ์หมดแค่นั้นเองจริงๆแล้ว อธิบายง่ายๆก็ได้ช่วยตีแบบช่วยกันตีเนี่ย ช่วยกันสุ่มสุ่มสุ่มเนี่ยจน แต่พี่ว่ามันน่าจะหมดก่อนวันวันที่กำหนดนะคือถ้าเลือดยักษ์หมดปุ๊บ แล้วเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะ เราก็จะได้ของรางวัลตามจำนวนนะพี่จะกดให้ดู คือเราตีตีด้วยด้วยนี้ก็ได้ด้วยเงินก็ได้นะถ้าตีด้วยเงินก็เชี่ยตบด้วยเงินว่ะโคตรตึงอ่ะ แล้วดีนะเขาเขียนว่าคุณมีเงินอยู่เท่าไหร่เนี่ยในเกมตอนนี้มีอยู่แสนแปดแสนเก้า โหถ้ามีชีวิตจริงมีขนาดนี้ดีมากเลย <laughs> ใช้ในการกดทีละ สามพัน ครับผม เราจะกดได้สูงสุดสี่ครั้งแล้วก็เรามีตีแบบตีแบบโจมตีธรรมดาด้วยนะ เป็นการ login อันนี้พี่กดไปแล้วนะ ไอ ดี เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูให้ดูหลายๆ ไอ ดี พี่เมื่อกี้พี่ไปเล่น ไอ ดี นู้นมาพี่ถึงรู้ไงพอพี่เข้าไปเสร็จปุ๊บพี่ไม่ได้กดเข้ามาหน้ากิจกรรม <laughs> มันไม่นับรอบให้กูอ่ะโอ้กูเล่นฟรีโอ้ แย่เลยโหอย่างนี้คือคนยิ่งเล่นเยอะยิ่งได้คะแนนเยอะสิวะมันก็ดูไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่เนาะ แต่มันก็มันน่าจะอยู่ในเกาะกลุ่มอยู่ในเรทเดียวกันว่าได้เท่าไหร่เข้าใจปะเดี๋ยวพี่กดให้ดู อันนี้กดแบบธรรมดาไม่ได้คือเราใช้เงินตบใช่ไหมคือตอนเนี้ยเขาเขียนอยู่นะว่า damage ที่คุณทำได้ตอนนี้คือสามร้อย คือพี่กดไปครั้งหนึ่งเว้ยกดแบบด้วยใช้เงินตีอะไปรอบหนึ่งใช่ไหมมันจะใช้ได้ห้าครั้งมั้งพี่กดไปครั้งหนึ่งก็เลยเหลือสี่ไง เนี่ยกดทีละ สามพันนะกดสามพันให้ดูนะปุ๊บ ถ้าอยากได้ของก็ลงทุนหน่อยอ่ะ กดสามนี่ขึ้นมาเห็นไหม กดสามพันโจมตีอีกร้อยหนึ่ง มันกดได้สี่ใช่ไหมเอาตีแบบปุ๊บปั๊บ เอาไม่สำเร็จคืออะไรอ่ะ เอา หน้ากิจกรรมอันนั้นอีกแน่เลยลมเข้าใหม่ <laughs> อยู่นานก็ไม่ได้ โอเค คงได้รับ Valor Pass กันไปแล้วนะเมื่อกี้พี่ไปทำคลิปอยู่อุ้ยแต่คนกดกันเร็วมาก เนี่ยยิ่งอันดับตอนนี้อันดับของคุณอยู่ที่แสนเก้าตอนนี้คนมันเล่นกันเยอะอะพี่ว่ามันน่าจะแข่งกันอะ คือถ้าเราตีติดคีนี้น่าจะได้เยอะนะลองกดคีดูนะ ปรับ โอ้โหคีห้าร้อย คี ปรับหกร้อย คลิปปราบเจ็ดร้อยคลิก ปราบโอ้โหไม่เหมือนตอนที่กูเล่นเลยนะกว่าจะจบแต่ละตาเจออะไรก็ไม่รู้ปวดหัวชิบเป่งแต่ก็ไม่ได้หรอกเข้าเล่นแพ้ชนะก็ช่างก็ได้รอบนะ แต่น่าจะเล่นได้อีกนะเนี่ย พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าว่าถ้าเราเล่นอีกมันจะได้หรือเปล่า แต่พี่ว่าน่าจะได้เรื่อยๆนะตอนแรกพี่คิดว่าเออมันเล่นได้วันละรอบ มันน่าจะแข่งกันตรงนี้แหละน้องๆตอนนี้อันดับมันยังไม่เปลี่ยนนะเราพี่ว่าน่าจะต้องเข้าละเข้าใหม่อ่ะเดี๋ยวพี่กดนี้เพิ่มอีกปึ๊บเดี๋ยวติดคีไม่ติดคีแม่งก็เท่ากันนะเนี่ยนี่โจมตีด้วยทองอ่ะ เท่ากันเลยหมื่นพันเนี่ยอะโจมตีได้กี่ทีอะ หมดละนี่คือหมดแล้วของวันนี้ หมายถึงว่าเงินนะกับ login แต่ว่าถ้าเราเล่นจบอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้มันจะได้ป่าวะอยากรู้ไหม ลองไปเล่นตาหนึ่งไหม ดูว่ารอบมันจะขึ้นไหมเดี๋ยวดูอันดับก่อนว่า ว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวกด save ไปก่อน เราจะอยู่นั่นแหละประมาณแสนเก้านะ แสนเก้านะตอนนี้ได้ห้าคูปองเขาบอกว่ายิ่งคูปองอย่างน้อยเราก็ได้ห้าคูปองอะ ถ้าเราเข้ามาแค่แบบไม่ได้ทำ quest เงี้ยเราได้แน่นอนห้าคูปองเนาะแต่จริงๆแล้วอันดับมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นไปเยอะเนี่ย เนี่ยถ้าทำ damage อย่างน้อยสามร้อยขึ้นไปคุณจะได้รับอัปเดตอันดับ ทุก ศูนย์ศูนย์ทุกเที่ยงคืนถึงเที่ยงเหรอของแต่ละวันเหรอมันไม่เปลี่ยนอันดับได้อย่างนั้นอะแต่ลอง หรอมันจะอัพทุกเที่ยงคืนเหรอไม่น่าใช่มั้งเมื่อกี้เหมือนกดเมื่อกี้เหมือนกดเข้าไปแล้วมันอัพเลยตอนที่พี่ ลองครั้งแรกอะลองใหม่ ลองใหม่เห็นไหม เห็นไหมอันดับเปลี่ยนมันไม่ได้อัพทุกตลอดนะนี่ แต่มันอาจจะอัพแบบ ว่าได้จริงๆเท่าไหร่คือถ้าเราอยู่อันดับเท่าไหร่ตอนเนี้ยเราก็ได้ตามจำนวนเนี้ยตอนนี้คือได้หนึ่งร้อยคูปองอะแต่มันเป็น limited นะเข้าใจใช่ป่ะ เดี๋ยวเราลองไปเล่น ลองไปเล่นอีกไหมพี่อยากรู้ว่าถ้าเล่นอีกสองตาจะจะได้จะได้ไหม แต่ระหว่างที่เราไปเล่นเนี่ยคนอื่นเขาอาจจะเล่นอยู่นะอาจจะคนอื่นอาจจะเล่นสิบตาแล้วก็ มากดทีเดียวเงี้ยใช่ป่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกันดูอันดับตรงนี้ไว้นะ <laughs> เดี๋ยวดูอันดับตรงนี้ไว้เดี๋ยวออกไปเล่นนะเอาไปเล่นเลยกี่โมงเดี๋ยวดูเวลาตอนนี้ ห้าโมง ห้าโมงห้าสิบสอง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนะเดี๋ยวมาดูว่าพี่เล่นอีกกี่ตาแล้วมันจะได้ได้อีกกี่ครั้งนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน โอเคมาอีกรอบละเมื่อกี้แบตหมดไปเล่น มา ก็ พี่เล่นถึงกี่โมงดู ก็ไปเล่นไปอีกสามตาน้อง นี่เห็นไหมขึ้นมาอีกสามตา ตอนแรกมีสี่ สรุปว่ามัน ไม่รู้มันให้ถึงสิบรอบหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเลยหรือว่าเล่นเท่าไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยหรอดูอันดับตกแล้วเห็นไหม แต่อันดับเราตกแต่ว่าเรา ก็ยังได้ อยู่ร้อยปองเมื่อกี้อันดับที่เราเซฟไว้ เท่าไหร่ อันดับเมื่อกี้เนี่ยดูดิ เมื่อกี้ห้าพันเห็นไหม เออเมื่อกี้แบบนี้ไม่เห็นดูแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครลูก เสียงอะไรอ่ะ
ปิ้งหมู
เสียงไอ้ฮงเหรอ
อะไรวะ
เหรอ
อาบ
มาเมื่อกี้ก็ได้ร้อยนึงเท่ากันเห็นไหม
ู อาบู
damage ที่คุณทำได้หนึ่งพันหนึ่งเงียบแป๊บหนึ่งทำคลิปก่อน ห้าพันสามเมื่อกี้อยู่ฮะเฮ้ยเหมือนเลขเลขห้องสามศูนย์สี่เลยว่ะ นี่เมื่อกี้ แสดงว่าอันดับมันก็จะจะแบบ เราต้องน่าจะมีดูอันดับดูตรงนี้ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยเดี๋ยวเราจมคือถ้าเราเล่นไม่เล่นอย่างเงี้ยแล้วเราไม่มากดอย่างเงี้ย เข้าใจใช่ไหมอันดับมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นแต่ถ้าเราเข้ามาเติมเรื่อยๆเนี่ยดูดิเลือดมันก็ลดไปเห็นไหมเหมือนเหมือนเวลาเราเล่นปั๊มแรงหรือทำอะไรสักอย่างนะเหมือนเกมพี่เคยเล่นเกม Injustice มั้งมันจะเล่นเล่นสู้กันไปเรื่อยๆสู้สู้สู้โอ้โห สู้แบบบางทีเล่นตั้งแต่แบบ สี่ทุ่มยัน ตีสี่อย่างเงี้ยโอ้โหอย่างนั้นอ่ะเหมือนเล่นแบบเรื่อยๆ พี่ว่ามันต้องมีการคนที่มันโกงแน่เลยแบบ เล่นแล้วแบบเข้าไปในเกมปุ๊บแล้วก็กดยอมแพ้อุ้ย แต่ก็อาจจะไม่มีคนทำเออแต่พี่ไม่ได้ลองเล่นโหมดอันนี้ดูอ่ะ
ไหน
พี่อยากลองเล่นเหมือนกันนะไอโหมด Abyssal Can อ่ะ มันจะขึ้นหรือเปล่า
เอา เอา
อ้าวแป๊บนึง เล่นจัดอันดับขึ้นนะเมื่อกี้ไปเล่นจัดอันดับมาสามตา สามตาเลยแล้วก็ขึ้น ห้าต่อห้าก็ได้ใครอยากเล่นยังไงก็ลองดู เอ้ยไม่ใช่เล่นจัดอันดับสองตาแล้วก็เล่นห้าต่อห้าตาหนึ่ง ได้หมด แต่อยากรู้เหมือนกันว่า
อู้
อันนี้จะขึ้นไหมอยากรู้ว่ะลองได้ไหม รอได้ไหมนะแป๊บนึงขอลองโหมดนี้หน่อยไหม ไอ โอ้แต่โหมดสามสามไม่ได้ลองเล่นว่ะถ้าสามสามเราเล่นเราเราขึ้นทำไงดีวะ แต่เขาก็เขียนชัดเจนอยู่นะว่าห้าต่อห้านะ ว่าไหม แต่ก็อยากลองนะ เออ เอาไงดี เอาเป็นว่าใคร เล่นแล้วขึ้นบอกเลยดีกว่าเนาะพี่ว่ามันคลิปมันยาวไปแล้ว เนาะ ไม่ไหวแล้วตาละเล่นจนแบบตาล้าแล้วอะตาแบบ ตาลายตาล้าแล้วคิดดูดิเล่นหลายตัวด้วยเออมันอีกไอดีหนึ่งมัน พี่ก็ไปเล่นมาไอที่พี่บอกอะไปเล่นตัวรองมา เข้ามาถึงปุ๊บต้องเปิดหน้ากิจกรรมก่อนนะไม่งั้นไม่ขึ้นตาแรกเล่นไปปุ๊บฟรีเลย เดี๋ยวให้ดูก็ได้ นี่เริ่มเล่นตั้งแต่ กี่โมง ก็เล่นเอาออกไม่ได้ อ้าวพับหน้าจอเหรอ อ่ะโอเค เนี่ยเริ่มเล่นตั้งแต่
ควาย
พี่เริ่มเล่นตั้งแต่กี่โมง ทำดีๆลูกอย่าขยาว เนี่ยวันนี้เริ่มเล่นตั้งแต่บ่ายสอง กี่ตานับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเห็นไหม เล่นเจ็ดตาเนี่ยมีจัดอันดับสลับห้าต่อห้าเห็นไหม หมวดจับคู่คือห้าต่อห้าเห็นไหมเจ็ดครั้งก็ขึ้นเจ็ดนะ เออ แต่พี่อยากลองว่ะจริง จะได้แบบ ไขข้อข้องใจ เอาเลยไหมทำแบบลองเล่นดูเลยอ่ะหนึ่งหนึ่งไม่น่านะพี่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นว่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่น่าขึ้น แต่เขาก็เขียนชัดเจนนะเว้ยว่า ว่า เล่นเกม ห้าต่อห้า อ่ะโจมตีไป โจมตีไปปุ๊บ ก็ขึ้นทีละหนึ่งร้อยเฮ้ย พันสี่ อันดับเปลี่ยนไหมหนึ่ง อ่ะหูขึ้นมาเป็นที่สามพันเลยอ่ะ เมื่อกี้ห้าพันแต่คูปองก็ยังอยู่หนึ่งร้อยอยู่ จริงๆเขาน่าจะดูอันดับได้นะ ตรงไหนวะ ตัวเล็กนิดนึงจะมองเห็นไหมเนี่ย ผมลองพี่ขอเข้าใหม่ครับ หนูวาดเองหนูก็ต้องรู้มันคือตัวอะไรใช่ไหมครับ แล้วมันคือตัวอะไร
นานน
ใจยามเหรอก็ใจยาม
นาน
ใจยาม
นานนาน
เออมันก็เท่านี้นี่หว่า
นาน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 นะ
เออครับครับสลามเงียบๆก่อนลูก มันน่าจะต้องแบบติดอันดับแบบถึงจะได้เยอะเนาะเนี่ยอันดับสามพันยังได้แค่เนี้ย คือถ้าติดต้องติดอันดับในร้อยหรือเปล่าถึงจะได้แบบแต้ม ถึงจะได้แบบหลายๆร้อยอ่ะโหแล้วหมื่นหนึ่งนี่มันต้องติดอันดับหนึ่งละมั้งคนเดียวหรือเปล่าหมื่นหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่หาตรงนี้ก่อน หาดูอันดับก่อนมีไหมเนี่ยคือตอนแรกถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันจะขึ้นแบบอย่างนี้นะขาวๆแบบนี้เลย นี่เราโจมตีไป เจ็ดครั้งเนาะวันนี้ เจ็ดครั้งเราโจมตีธรรมดาไป โจมตีธรรมดาไป หนึ่งครั้งได้ครั้งหนึ่ง login อ่ะแล้วก็โจมตีด้วยเหรียญห้าครั้งฮะนี่จำนวนจำกัดหมดละ คุ้มไหมวะ กิจกรรมนี้มันเหมาะที่จะเล่นไหมลองว่า อืมแป๊บนึงนะ อ๋อนี่ไงเขามีรายละเอียดบอกอีก
โอ้
การ login การ login สู่ระบบ จะทำ damage สองร้อยต่อครั้ง การเล่นเกมจะทำ damage หนึ่งร้อยต่อหนึ่งครั้ง การใช้ทองจะโจมตีได้จำนวนห้าครั้งต่อวันจะทำ damage หนึ่งร้อยเหมือนกันเอ้ยแล้วทำไมเรา ได้น้อย ก็ไม่ก็ไม่น้อยนะเท่ากับ ลองคิดดูดิ นี่มันพันสี่ เราเล่นไป ไปเจ็ดครั้งมันก็ต้องได้เจ็ดร้อย อันนี้อีกห้าเออก็ถูกแล้วนี่ก็พันพันสี่ก็ถูกแล้ว อันนี้ห้าร้อยทองห้าร้อยใช่ไหม ไอ้ล็อกอินอีกสองร้อยไก่เจ็ดร้อยพันพันสองอันนี้ก็โอ้จริงว่ะถ้าเราเล่นอีกสิบครั้งเราก็น่าจะได้โอ้แต่ก็เล่นตาเลือกอะ ตาเลือกจริงแต่ไม่แน่ถ้าคนเล่นเยอะมันอาจจะแบบ กิจกรรมจบเร็วนะจริงๆเออ ก็เหมือนให้เราเกาะกลุ่มไปอะน้องให้มันเกาะเกาะแต้มไป คนต้องเล่นแบบขนาดไหนวะถึงจะได้แบบเยอะ โอ้นี่ไง อันดับ ของคุณ ที่ทำโอ้โห damage โอ้โหตัวนิดเดียวใครจะมองเห็นวะเนี่ยใช้แว่นขยายเนี่ย damage ของคุณคือหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คุณได้รับ คูปองห้าร้อยสิบ หากคุณนโมอย่าเขย่า ป้ามองไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ยอุตส่าห์ใช้แว่นขยายดูนี่ ยังจะมาเขย่าอีกป้ามองยิ่งมองไม่เห็นอยู่ ถ้า damage ของคุณ อย่างน้อยต้องหนึ่งพันขึ้นไป อ๋ออันดับจะถูกรีใช่ไหม อ๋อตอนนี้เขาอาจจะยังไม่รีเนาะ เดี๋ยวต้องมาดูอีกว่าแบบอันนี้เท่าไหร่ บริเวณนี้คือจำนวน damage ของคุณ และอันดับของคุณซึ่งจะมีการ refresh ทุกเที่ยงคืนถึงเที่ยงเนาะ ก็มีแค่นี้นะ เอาไงต่อ ปึ๊บ ก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเหมือนเดิม เขาก็สอนเราเนี่ยโจมตีได้เว้ยอะไรได้บ้าง ก็มีแค่นี้นะไม่เห็นมีอะไรเลย ประเภทของรางวัล มีมีอะไรเนี่ย มี มีมี มี stone อะไรคืออะไรวะ damage ทั้งหมดของผู้เล่นจะถูกบันทึกเป็น เพื่อใช้ในการจัดอันดับและ ถูกรวมเข้ากับ damage ผู้เล่นทั้งเซิร์ฟ อ๋อก็มันก็จะเฉลี่ยกันแหละว่า เราโจมตีเท่าไหร่เราจะได้กี่คูปองอะไรเงี้ยถ้าเรายิ่งเล่นเยอะมันก็ยิ่งได้น้อง เหมือนแบบถ้าเรายิ่งเล่นเกมเยอะเรามาโจมตีเยอะเราก็จะได้คูปองเยอะ อืม รางวัลใหญ่เหรอเนี่ย มีเรด มี redstone เหรอ อ่านผิดขออภัย จำนวนครั้ง รางวัล อะไรวะ แกนเหรอ ภาษาอังกฤษ วิบัติบอกเลย แกนพอยต์เหรอ แกนพิส ถ้าแล้วก็มันแหละถ้าเลือดหมดมันก็จะได้ของรางวัลแหละตัวเล็กนิดนึงใครมองเห็นบ้างวะเนี่ย ถามจริงถ้าไม่ใช้แว่นใช้อะไร ผู้เล่นต้องมี damage สะสม อย่างน้อยสามร้อย damage จำนวนคูปองจะขึ้นอยู่กับ ทำไมไม่เขียนภาษาไทยวะ จะขึ้นอยู่กับอันดับของ damage รวมเนี่ยผู้เล่นจะสามารถสร้าง damage ได้รับรางวัลยิ่งมากขึ้นถ้าผู้เล่นสร้าง damage มากกว่าจะได้รับรางวัลมากขึ้น โดยรับรางวัลแบ่งออกเป็น อะไร เป็นขั้นระดับมาบ้างขั้นระดับนี้ไหม
อืม
อันดับหนึ่งถึงสิบโอ้ได้รับคนละหมื่นเลยเหรอ เชี่ยไม่ใช่ที่หนึ่งว่ะหนึ่งถึงสิบได้หมื่นหนึ่งเลยอ่ะหนึ่งหมื่นปองโอ้ย อะไร ทำอะไรเนี่ย ปวดฉี่เหรอหรือไง เอานิ้วมาจิ้มหูป้าทำไมอ่ะ ป้าทำคลิปอยู่เห็นไหม อย่ากวนสิลูก แป๊บนึงเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว อันดับสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย จะได้หนึ่งพันคูปองโอ้โห แล้วฉี่เหรอหรือไงปวดฉี่เปล่า มาเรียกป้าทำไมอ่ะ หนูมาเรียกป้าทำไม หนูจะเอาอะไร
โอไอ
เออป้าทำคลิปอยู่แป๊บนึงลูกอย่าเพิ่งกวนนะแป๊บนึง อันดับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันจะได้รับคนละห้าร้อย อันดับหนึ่งพันหนึ่งถึงหนึ่งหมื่นจะได้รับคนละร้อยคูปอง อันดับโอ้โห ก็คืออย่างต่ำก็น่าจะได้คนละห้าสิบป่ะ หรือมีเยอะกว่านั้นอีก หรือว่าได้แค่นี้ถ้าหลุดอันดับก็จะได้แค่ห้าคูปองเหรอ อันดับหนึ่งหมื่นหนึ่งถึงหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอ้โห แล้วใครแม่งจะไปติดหนึ่งในสิบวะมันจะต้องตียังไงเนี่ยถามจริง มันจะต้องเล่นวันละเท่าไหร่วะ โอ้โหมีอะไรอีกอะ โอ้โหสุดยอดว่ะ แม่งเป็นรางวัลของความพยายามจริงนะอันเนี้ย แล้วไงต่อ ในกรณีที่มีผู้เล่นมี damage สะสมเท่ากันผู้เล่นที่ทำ damage ถึงจำนวนดังกล่าวก่อน จะได้รับอันดับที่สูงกว่า อ๋อคนที่เล่นก่อนงี้ดิ คนที่เล่นก่อนก็ก็ได้ก่อนเงี้ยถึงจะแต้มเท่ากันก็เถอะอย่างงี้ ถือว่าคุณขยันกว่าใช่ป่ะคนมาเล่นที่หลังก็ก็ไม่ทันสรุปว่าพวกที่บ้าบ้าพลังก็เล่นไม่หยุดก็คือชนะ ข้อจำกัดของการใช้ทองนี่ก็ การใช้ทองเพื่อโจมตีทศกัณฐ์จะได้วันละห้าครั้งเอ้า มันก็บอกแล้วนี่หว่า ในบางครั้งระบบอาจจะมีการแสดงผลล่าช้าผู้เล่นที่ใช้ทองโจมตี แล้วออกจากเกมทันทีจะพบว่า จำนวนทองในบัญชีของคุณไม่ลดลง อย่างไรก็ตามระบบจะมีการบันทึกการใช้งาน ผู้เล่นควรจะรอประมาณห้านาทีเพื่อ รอข้อมูลอัปเดตตามความเป็นจริง โบนัสพิเศษ วันที่สิบสามธันวาคมมีโบนัสพิเศษด้วยเหรอ โจมตีแรงขึ้นเนี่ย ในวันที่สิบสามธันวาจะมีการโจมตีห้าครั้งแรกของวันจะได้รับ damage critical เพิ่มไปสองเท่าว้าว ก็คือวันนี้อ่ะวันที่สิบสามนี่ก็คือต้องเร่งรีบมาเล่นกันเยอะๆโอเค เขาชอบโทรเข้ามาใน Messenger มันก็เลยหลุด บอกว่ามีอะไรให้โทรโทรศัพท์ อ่ะไม่เป็นไรมาอ่านต่อแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าเราเราเพิ่มเติมไว้ว่าวันที่สิบสามเนาะ ก็วันนี้วันที่สี่ พี่ว่าแม่งบางทีอาจจะไม่ไม่ถึงวันที่สิบสามว่ะเพราะคนมันเล่นเยอะๆนะมันอาจจะ ก็ใครขยันก็เล่นแล้วกันเนาะ บางทีอย่าอย่าฝืนเล่นมากเลยวันนี้ขนาดพี่เล่นไปกี่กี่ตาวะ ประมาณโอ้โหเป็นสิบตาสิแบบโอ้โห มันน่าจะมีพวกแบบปั๊มอ่ะเชื่อเด็กว่าคนต้องมีอยากอยากได้ปั๊มแล้วก็คูปองไม่รู้ใช้ได้ถึงวันที่เท่าไหร่ด้วยเออ แล้วนี่อะไร ข้อกำหนดทั่วไป การเข้าร่วมกิจกรรมถือว่าผู้เล่นยินยอมตามปฏิบัติตามกฎทั้งหมด ทีมงานจะขอสงวนสิทธิ์ในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิก กิจกรรมโดย ไม่ไม่ต้องจำเป็น ให้ทราบล่วงหน้า การตีหรือการตัดสินใจใดๆยังไงวะ อ๋อ เอ้า คือยังไง การเข้าร่วมกิจกรรมถือว่าเป็นการยินยอม การปฏิบัติตามกฎ ระเบียบทั้งหมด ที่ระบุไว้ทีมงานขอสงวนสิทธิในการแก้ไข เปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกกิจกรรม โดยไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า การันตีความ การันตีหรือการตัดสินใจใดๆของ ทีมงานถือว่าเป็นที่สิ้นสุด คือยังไง คือกิจกรรมก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเงี้ยเหรอ อะไรวะ แล้วกูทำไปเพื่ออะไรอ่ะอย่างนั้นงงนะ อ่ะ เดี๋ยว พี่ จะไปลองเล่นโหมด Abyssal Can สักตาหนึ่ง นะเดี๋ยวลองเข้าไป ลองว่ามันจะได้มันจะขึ้นไหม เนาะเผื่อจะได้ไม่เสียเวลาเล่นอยากลองทั้งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งไม่เคยเล่นกับใครเลยวะหนึ่งหนึ่งไม่น่าได้ไหม แต่มันไม่มันเขียนห้าห้าไง Abyssal Can มันก็เล่นห้าคนอย่างเงี้ยมันอาจจะได้ปะ เนาะสามสามไม่น่าได้หรอก เดี๋ยวลองดูโหมดนี้โหมดเดียวพอเดี๋ยวมาดูมันจะขึ้นไหมเนี่ยอันดับมันก็ลงไปเรื่อยๆเว้ย ถ้าเราไม่เล่นอ่ะ เออ ก็ คิดดูแล้วกันนะว่ามันคุ้มไม่คุ้มนะว่าจะได้พันปองอย่างเงี้ยบางทีแม่งเล่นจนแบบโอ้โห ไม่คุ้มกับสุขภาพนะบางทีอ่ะ เอาเป็นว่าใครมีเวลาก็เล่นแล้วกันได้อันดับที่ไหนก็ช่างมันเถอะ มันไม่คุ้มค่ารักษาหรอกเชื่อพี่เด็กพี่พักผ่อนน้อยมาก่อนพี่รู้เว้ยไอเกมที่พี่บอกโอ้โหเล่นแบบ เล่นติดแรงสุดสรุปก็ไม่ได้อะไรได้แต่ของในเกมสรุปว่ากูเป็นไทรอยด์ เออเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ เอาจริงๆพักผ่อนน้อยอ่ะ ตอนเนี้ยมันอาจจะไม่เห็นผลตอนนั้นอ่ะ เขาเรียกว่า สุขภาพเรายังดีอยู่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่อะตอนนั้นอ่ะสักวันยี่สิบกว่าๆสามสิบกว่าๆอะไรเงี้ย ใช่ยี่สิบต้นๆสามสิบต้นๆอย่างเงี้ย แล้วพอสรุปว่าพอเราเริ่มจะแบบปลายๆเกือบสี่สิบอ่ะแล้วก็เป็นไทรอยด์ใช่พี่เพิ่งจะเริ่มเป็นไทรอยด์ตอน อายุนั่นแหละสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเว้ยเออ ตอนแรกเราก็พักผ่อนไม่เพียงพออะไรเงี้ยก็คิดว่าร่างกายเราโอเคไว้เล่นกงเล่นเกมทั้งวันทั้งคืน ตอนเช้าก็ไปเที่ยวต่อไม่อดหลับอดนอนไปเที่ยว กินลงกินเหล้าสูบอะไรเนี่ย เออทั้งหมดมันไม่ดีเลย นั่นแหละการเล่นแล้วส่วนใหญ่ก็หนักเล่นเกมนี่แหละเพราะพี่ชอบเล่นเกมมากเลย อืมก็ลองดูแล้วกันนะ มันอาจจะไม่ไม่ไม่พี่ตอนนี้พี่ยังกินยาไทรอยด์อยู่เลยยังไม่หายเลย รักษามาสองปีแล้วยังไม่หายตอนแรกเหมือนหายไปแล้วมันก็กลับมาอีก เหมือนพอเราพอเราอดนอนเสร็จแล้วปุ๊บมันเหมือนแบบพอเรา หายเสร็จปุ๊บพอเรากลับมาอดนอนอีกมันก็มันก็เป็นอีกเว้ยเออ มันไม่หายขาด มันมีกินยามีอมน้ำน้ำแร่ แล้วก็มีมีฉีดยามั้งแต่มันแพงแต่ถ้ากินยามันก็ก็แพงเหมือนกันแหละแพงคนละแบบ อ่ะ ก็ก็ลองคิดดูแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่าเนาะกับการที่เราอดหลับอดนอนเพื่อที่ได้ของเงี้ย บางทีเล่นไปเล่นมาไม่รู้ได้ที่เท่าไหร่ด้วย นะฝากไอ้คิดนะพี่เป็นห่วงนะ อะไรที่มันเคยผ่านมาแล้วก็ไม่อยากให้มันแบบไปซ้ำรอยเข้าใจปะ กินยิ่งพี่กินยาพี่กินยาไทรอยด์จริงไม่ได้โกหก ขมลิ้นแหละกินยาขมลิ้นแหละ ถ้าคนติดตามพี่จะรู้ผอมลงมาเยอะแล้วช่วงนั้นนะ ผอมลงไปน้ำหนักหายไปเกือบสิบโลอ่ะ ใช่ป่าวะเออใช่เกือบสิบโลจริง
ควาย
มากังก้าลูก
กระกังกา
อืม อ่ะเดี๋ยวเล่นจบหมดนี้แล้วเดี๋ยว ลองดูนะว่ามันขึ้นหรือเปล่านะแป๊บเดียวหรอกคงไม่นานนะครับแป๊บนึง อ่ะโอเคจบพอดีเดี๋ยวมาดูกันแต้มขึ้นไหม เดี๋ยวจบคลิปนี้นะนะ ใครมีวิธีการแนะนำว่าจะได้แต้มเยอะๆก็แนะนำไว้ที่คอมเมนต์พี่ได้เนาะ แต่ก็ เล่นเกมแล้วก็พักผ่อนให้ ให้มันเพียงพอนะครับอ่ะเดี๋ยวดูว่าได้ไม่ได้ ก็ใช้เวลาเล่นไปประมาณกี่นาทีเนี่ย สิบนาทีได้เนาะก็พอๆกับเล่นห้าต่อห้านะ ขึ้นด้วยมาดูกัน ห้าต่อห้าอาจจะเพิ่มอีกห้านาทีอะไรอย่างงี้ ไม่ขึ้น เนาะ <laughs> สรุปว่ามาเล่นจัดอันดับกับห้าต่อห้าแหละดีแหละนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสบายๆใส่แล้วเนาะ ใครมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็บอกไว้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
กี่คำห้อย
ติดตามใคร
กี่คำห้อย
ชื่อช่องว่าอะไร
ไปยาวยาว
โอเคครับผมประมาณนี้บ๊ายบายเจอกัน
ไปไกลคือกัน
เออบ๊ายบายเจอกัน ก็พักผ่อนให้เพียงพอเนาะแล้วก็ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายแล้วก็ ทำการบ้านก่อนช่วยพ่อแม่ทำงานแล้วค่อยมาเล่นเกมกันนะครับถ้าเล่นเกมทั้งวันก็ไม่ไหวนะโดน พ่อแม่แบบเล่นเกมทั้งวันเลยโดนยึดโทรศัพท์ไม่ได้เล่นอีกเนาะอ่านหนังส่งอ่านหนังสือเนาะทำกระบงการบ้านให้เสร็จนะครับ ไปละขับรถขับราก็คาดเข็มขัดนิรภัยขับมอเตอร์ไซค์ขอใส่หมวกกันน็อกครับผมอุบัติเหตุไม่เคยเตือนเรานะครับ อ่ะไม่รู้วันเวลา รู้หน้าไม่รู้หลัง รู้หน้าไม่รู้ใจก็เหมือนอุบัติภัย ไม่บอกวันไม่บอกเวลาครับผมป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับบ๊ายบายสบายสบายใช่แล้ว
ยาวยาวยาว
ลืมบอกไปนิดนึงเนี่ยแล้วไอ้ตรงเลื่อนอ่ะมันจะมีลำดับรับของอะไรเนี่ยแต่กดดูไม่ได้ว่ามันคืออะไรมันน่าจะเป็นของว่ะน้องๆแล้วพอมาถึงอันสุดท้ายมันก็คือ รางวัลคูปองนะเนี่ยน่าเป็นพวกอีโมจิพวกอะไรเงี้ย นะครับผม ครับผมไปแล้วครับผมเดินไปไปเลยครับ